อะไรอ่ะต้องต้องตีตัวนั้นเหรอ
โอ้โห แล้วดูเลือดบอสนะ เป็นหมื่นเลยอะ
เหลือสิบสองไอ้เหี้ยกูไม่เล่นแล้ว
อะไร
ระวังมะเร็งนะระวังมะเร็งนะวงแดงอะเฮีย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 
ระวังมันเล็งนะ เอาไอ้เหี้ย
อะไร
ระวังมะเร็งนะระวังมะเร็งนะวงแดง
เดี๋ยว เซตก่อน
ระวังมะเร็งนะระวังมะเร็งนะเอา
พี่คิรินพี่คิรินนอนอีกแล้ว
นี่กูกำลังทำเหี้ยอะไรอยู่ โอ้ยขนมจีน
จะตายไม่เกือบแล้ว
โอ้ยพี่ขนมจีน
อะไร
ระวังมะเร็งนะระวังมะเร็งนะวงแดงระวังมะเร็งนะระวังมะเร็งนะเอาต้องตาจุกต้องตาจุก
จีโดนวงอีกแล้ว
ระวังมะเร็งนะระวังมะเร็งนะเอาต้องตาจุกต้องตาจุก
ชื่อป๊าป๊า
อ่าโอเค
อันนี้จบแล้วใช่ไหม
เมื่อกี้แม่งอับมหันตะไลปะไลเหี้ยอะไรพวกนี้ไอ้เหี้ยกูงงไปหมดเลย
ชนะแล้วได้อะไร
ได้ความสามัคคีได้ความสามัคคี
ชนะแล้วไม่ได้เหี้ยอะไรเลย
ตายหากันกระเย้าเลยเมื่อกี้นี้